ขอให้นาคสามเณรทั้งหมด ได้กล่าวคำขอบรรพชาพร้อมๆกัน
เอสาหังพันเต สุจิระ ปารินิพุตัมปิ ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมันจะ ภิกขุสังฆัญจะ ลาภยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเย ปะพัชชัง ทุติยัมปาหังพันเต สุจิระ ปารินิพุตัมปิ ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมันจะ ภิกขุสังฆัญจะ ลาภยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเย ปะพัชชัง ตาติยัมปาหังพันเต สุจิระ ปารินิพุตัมปิ ตังภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมันจะ ภิกขุสังฆัญจะ ลาภยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเย ปะพัชชัง อาหังพันเต ปะพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คาเหตวา ปะพาเชทะ มังพันเต อานุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ อาหังพันเต ปะพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คาเหตวา ปะพาเชทะ มังพันเต อานุกัมปัง อุปาทายะ ตาติยัมปิ อาหังพันเต ปะพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คาเหตวา ปะพาเชทะ มังพันเต อานุกัมปัง อุปาทายะ
ต่อไปให้ว่าตามเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ต่อไปให้นาคสามเณร ได้กล่าวอาราธนาศีลพร้อมๆกัน
อาหังพันเต สารณสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อาหังพันเต สารณสีลัง ยาจามิ ตาติยัมปิ อาหังพันเต สารณสีลัง ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยมหังวะทามิตังวะเทหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณี
ปานาติปาตา เวรมณี
อทินนาทานา เวระมณี
อาทินนาทานา เวรมณี
อพรัมมจริยา เวระมณี
อาพรัมมจริยา เวรมณี
มุสาวาทา เวระมณี
มุสาวาทา เวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี
วิการโภชนา เวรมณี
วิกาลโภชนา เวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณี
มาลาคันทะวิเลปนะ ธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณี
มาลาคันทะวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี
ชาตรูปรัชตะปฏิคหนา เวรมณี
ชาตารูปรัชตะปฏิคหนา เวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อันดับต่อไปขอให้สามเณร ได้กล่าวคำขอนิสัยพร้อมๆกัน
อาหังพันเต นิสยัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อาหังพันเต นิสยัง ยาจามิ ตติยัมปิ อาหังพันเต นิสยัง ยาจามิ อุปชายโยเม พันเตโหหิ อุปชายโยเม พันเตโหหิ อุปชายโยเม พันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปาสาธิเกระสัมปาเทหิ
สาธุพันเต อาชาตะเค ธานิเถโร ไมหังภาโร อาหัมปิ เถระสะภาโร อาชาตะเค ธานิเถโร ไมหังภาโร อาหัมปิ เถระสะภาโร อาชาตะเค ธานิเถโร ไมหังภาโร อาหัมปิ เถระสะภาโร อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ ต่อไปกล่าวคำอาราธนาศีลแปดพร้อมๆกัน
มายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสสนะ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจากีตวาทิตวิสูกทัสสนะ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ปฏิสัง
ขาโยนิโส ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนามัตายนามันดนายนาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสทิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสา มิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ กายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
รัตนัตยา
นุภาเวนะรัตนาตยเตจะสาธุกโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิทานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
อายุโท
ภาลโท ทีโร วันนโท ปฏิภาณโท สุขันตทาธาเม ธาวีสุขังโส อธิคาจติอายุงทัตวาภลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทยาสุปปัจจติติ
สัพพโร
อวินิมุตโตสัพพสันตาภวาจิโตสัพพเวรมติกันโต นิพุตโตจตุวังภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
พาหุงสหัน
สมปินิมิตสาวุทันตังปรีเมกรังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสาปราติงโครัมปนาลวะกมะกมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจังกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกะคมติหันทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกันตมุตรังอิวกาภินิยาจินจายตุทวจนังจยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุชกังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระปุชเกนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุภาหติติปุชเกนะสุทัตถหันทังพระมังวิสุทธิชุติเมติภกาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอันตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมทันติตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย
มหาการุณิ
โกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตเทปทากิเน